แค่ลดความดัน ลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ปรับสมดุลน้ำตาลในเลือด ก็ลดความเสี่ยงได้อีกหลายโรคร้าย balance P นวัตกรรมอาหารเสริมยุคใหม่สำหรับคนรักสุขภาพ ด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติ น้ำมันถั่วดาวอินคา มีโอเมก้า สาม สูง ลดคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือด ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมเพื่อบำรุงกระดูก น้ำมันเมล็ดทานตะวัน อุดมไปด้วยกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย มีโอเมก้า สาม หก เก้า บรรเทาอาการติดเชื้อจากแบคทีเรีย ลดไขมันในเลือด และความดันโลหิต Flaxseed Oil ต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการอักเสบของข้อเข่า บำรุงระบบประสาทและสมอง น้ำมันรำข้าว ต้านอนุมูลอิสระภายในร่างกาย ป้องกันการเกิดออกซิเดชัน น้ำมันงาดำเป็น superfood ดูแลความสมบูรณ์ของร่างกาย กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว บำรุงสมองป้องกันโรคเหน็บชา กระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน น้ำมันมะกอกป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ลดปริมาณไขมันตัวร้าย และเพิ่มปริมาณไขมันดี ลดภาวะเครียดจากการอ้วนลงพุง ช่วยในการ burn ไขมัน น้ำมันกระเทียม ลดความดันโลหิตสูง ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดไขมันพอกตับ น้ำมันงาขี้ม่อน มีโอเมก้า สาม สูง ช่วยทดแทนในการรับประทานปลาทะเลน้ำลึก ลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย รักษาอาการป่วยไขมันในเลือดสูง โคเอนไซม์ คิว สิบ ผลิตพลังงานพื้นฐานของเซลล์ เช่น เซลล์หัวใจ เซลล์ตับ เซลล์สมอง และเซลล์กล้ามเนื้อ เพียงวันละ สอง เม็ดหลังอาหารเช้าเย็น ดูแลสุขภาพองค์รวมของร่างกาย ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน ความดัน โรคหลอดเลือดและหัวใจ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายจำนวนมาก มีส่วนในการบำรุง และฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมให้กลับมาดี ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.และเครื่องหมายฮาลาลอย่างถูกต้อง
หลายคนอาจจะเป็นนะคะเรื่องของความดันคอเลสเตอรอลหรือจะเป็นในเรื่องของเบาหวานทานเป็นประจำนะคะช่วยบรรเทาในเรื่องของอาการเหล่านี้เรียกว่าทานแล้วทานเป็นประจำให้ผลดีอย่างแน่นอน
หนึ่งกระปุกนะคะก็จะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีญาติมีผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าความดันนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ก็เป็นอาหารเสริมที่ช่วยได้มากๆเลยนะคะ
ตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และที่สำคัญเป็นสารสกัดจากน้ำมันถึง เก้า ชนิดเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ รับประกันได้เลยว่าจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะทั้งปลอดภัยและก็เห็นผลจริง ดีจริงนะคะ เลยเอามาบอกต่อและก็กล้าแนะนำค่ะ
โปรโมชั่นลดกระหน่ำ หนึ่ง กระปุกจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พิเศษเซ็ตสุดคุ้มลดต่อเนื่อง ซื้อ สอง กระปุกแถมฟรี หนึ่ง กระปุก จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง